ค้าพัดจะรับผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปไปจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาย่อมเยาเพื่อลดค่าครองชีพ
ถ้ามาเป็นเครื่องรางได้แล้วก็
นอกจากนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการบริหาร
ไข่ด้วยเนี่ย
ฮะ
จัดการน้ำ
มีไข่ด้วย
ซึ่งในปี 2560 มี
จะท้องเหรอ
อืม
ปริมาณน้ำเพียงพอ
เห็นไหมสองหางเบลอเลย
เป็นผลจากปลายปี 2563 มีพายุพัดผ่านประเทศไทย
บ้า พ่อเจอน่าจะตัวนี้ตัวที่
ทำให้มีฝนตก
เจ็ดที่แปดแล้วมั้ง
สะสมถังน้ำได้เต็มพื้นที่
เพียบเลย
และมีการฟื้นฟูแหล่งน้ำ
เห็นไหม มี
รวม
เอาแล้ว
สองหาง
ถึงสร้างฝายพักผ่อน
ที่บ้านย่ามี
ก็มีสองหางแบบนี้มันแตกออกแยกออกแบบนี้
2 แห่ง รวมทั้งสร้างอาคารท่อ
แล้วที่บ้าน
สองหาง
เก็บกักฝายน้ำล้น3แห่ง
ย่าเจอบ่อยปะ
ปัจจุบันสามารถพลิกฟื้นผืนดินที่เคยแห้งแล้ง
บ้านย่าเจอบ่อยปะ
สองหางเขาว่ามันเอาไปทำเครื่องรางดี
ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ทั้งเป็นแหล่งให้ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ปีละกว่า 20,000 คน
ขี้เกียจจับมัน ยัง
ในการนี้ผู้อำนวยการโครงการได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวห่อใบบัวสวนสมเด็จ
ไม่ตายให้มันตายก่อน มันงงมันงง
ซึ่งเป็นผลผลิตจากโครงการ
โดนถ่ายวิดีโอมันงง
มันจะรู้จักปะ
งงดิงงดิ
ต่อมาเวลา 12:26 น.
เอาไปไหนเล่า เอาเป็นพระเอกก่อน
เสด็จต่อณวังสประทุม
เป็นพระเอกแล้วมีไข่ได้ไง
ทรงติดตามงานโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมหนองผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เอาเป็นนางเอกก็ได้ เอาไปไหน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 
อำเภอบ้านแหลมผ่านสื่อมวลชนออนไลน์ มีการบรรยายแบ่งเป็น 5 ตอนตอนที่
งงงงงงสงสัยงงออกกล้องงง
1 โดยนายเกษมจันแก้วองคมนตรี
ไปไหนดีว่ากูอะ
ปิดหน้า
ผู้อำนวยการโครงการศึกษาวิจัย
อย่าอายอย่าอาย
และพัฒนาสิ่งแวดล้อมหนองผักเบี้ย
มันถ่ายหน้าหน่อย หล่อวะเอ้ยสวยวะ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริกราบบังคมทูลรายงานความ
มันไม่เห็นหน้ามัน
มันไม่หันหน้ามาใส่มันอาย
ก้าวหน้าตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ซึ่งดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรม
นางอาย
พอแล้ว
ชนกาธิเบศร